วันนี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นวันที่เล่านิทานให้บรรดาลูกหลานฟังสำหรับนิทานที่เล่าฟัางนี้ถ้ามีคนเขาถามว่าเป็นนิทานอะไรก็ต้องตอกก็ว่าเป็นนิทานพุทธศาสตร์อินบวัรศาสตร์โดยสองศาสตรเรื่องกัน เป็นนิทานพุทธศาสตร์ด้วยและก็อิงประวัติศาสตร์สำหรับพุทธศาสตร์ทั้นตรงเล่าเรื่องความฟังความเป็นมาตรงสำหรับวิทยาศาสตร์จะไม่แน่นอนนักเพราะว่าผู้เล่าให้ฟังไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์และไม่มีความรู้เรื่งนี้มาก่อนฉะนั้นที่จะเล่าให้ฟังในเรื่องด้านวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการเดา เล่าเป็นนิทานไม่ต้องการให้บุคคลใดจดจำไปปฏิบัติแต่ถ้าบาังเอิญจุดใดไปตรงกับวิทยาศาสตร์เข้าก็ขอให้ทราบว่านั่นเป็นการบังเองิญไม่ใช่มีความรู้ตอนนี้ไปก็จะขอเล่าเรื่องราวของจุไรเด็กเล็ก 5, 5 <c oughs> ซึ่งมีอายุห้าปีเศษเอขาโทษสี่ปีเศษย่าก็ห้าปีแต่เราไปตอนนี้ เจริญมีความเข้ขงตัวในฌานสมาบัติมากแต่รีก็เพราะว่าอาศัยท่านแม่เป็นป่ายอุปการะฝึกฝนให้จยงท่านเจริญมีความยังนานเป็นผู้มีจิติจทรงฌานการที่เป็นผู้มีจิตทรงฌานนั้นเราทราบว่าจะทําอะไรก็ทําได้ทันทีต้องการรู้รู้ได้ทันที ต้องการไปไหนด้วยกำลังข้องธิ์ก็ไปได้ทันทีวิธีปฏิบัติของตัอะไรก็คือว่าเมื่อตื่นนอนใหม่ๆ <c oughs> เพื่อไม่จิตใจเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์กราบพระด้วยความจริงใจด้วยความเคารพหลังจากนั้นก็กำหนดจิตคิดว่าขึ้นี่ว่าความเลวท่าสิบอย่างต้องไม่มีในเรา นั่นคือหนึ่งจิตคิดจะฆ่าและคิดจะทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่มีสองจิตคิดลักขโมยของคนอื่นไม่มีสามจิตคิดจะแย่งคนรักของคนอื่นไม่มีนี่ทางกายแต่ทางวาจาในสี่หนึ่งจิตคิดว่าจะพูดปดไม่มีสองคิดไปคิดพูดคำหยาบไปสร้างสะเทือนใจคนอื่นไม่มี แล้วก็จะพูดสอเสียดเยุยงส่งเสริมให้แต่เรากันก็ไม่มีวาจาใดที่ไร้ประโยชน์จะคิดพูดอย่างไรงก็ไม่มีไม่พูดโดยไม่คิดด้วยนี่เป็นทางวาจาด้านจิตใจเธอคุมได้สามเพื่อหนึ่งไม่คิดอย่าได้ทรัพย์สมบัติของใครและเป็นข้อตนสองไม่คิดจะไปทุจริตใคร และแต่สามมีความเห็นตรงตามคาสอนสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อเธอชนะจิตใจดังนี้แล้วจิตผ่องแผ้วก็ตั้งอยู่ในความประตันอยรู้คนคิดถึงคนผู้มีคนมีวิดามันดาครุบาจยา์เป็นต้นน่าจะนั่นใครให้อะไรมิตหน่อยหนึ่งจะแนะนำสอนสอนเธอก็จดจําตั้งใจคิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้มีคน เราจะสนองคนของท่านด้วยความดีเรื่องความกําลังใจของที่ไหลตั้งว้อย่างนี้เป็นปกติตลอดวันตั้งไว้ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้จนทั้งถึงเช้าตรู่วันพรุ่งนี้สมัยความว่าจิตใจเธอไม่ละความดีส่วนนี้นอกจากนั้นคาภาวนาคำภาวนาว่าพุโทโธก็ดีสัมมาอรงก็ดีนัมมะพะทะก็าตาม หรือมองขายก็ตามตามที่เธอต้องการเวลาจิตว่างจากจิตอื่นเธอภาวนาเป็นปกติขณะที่ภาวนาอยู่จิตก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งหรือภาพพระพุทธเจ้าต่วที่เคยเห็นจิตไม่เคยบางเิื่การเห็นภาพบางครั้งไม่ได้ภาวนานั่งทํางานอยู่จิตก็จับภาพพระ เดินไปโรงเรียนนัเดินไปทํางานจะท้าต่างๆจิตกับจบภาพพระขอพระเป็นที่พึงธอเห็นอย่างนี้เป็นปกติชื่อว่าเป็นผูน้สรงฌานฉะนั้นลูกหลานทุกคนพยายามทําทจิตใจเหมือนอยู่ไรจะได้เป็นผูน้สรงฌานถ้าเป็นผู้สรงฌานแบบนี้จะฝึกวิชาสามก็ดีอาปิญญาหกก็ดีปริสัิทายายก็ดีสําเร็จทุกอย่างเพราะพื้นฐานเดิมมีอยู่แล้ว ถ้าเป็นหลักฐานที่มีความสาคัญด้วยเรวมความว่าในตอนนี้เป็นตอนที่จุไร <c oughs> มีการข่องตัวในการทรงฌานทรงฌานเป็นปกติคือจิตนึกเห็นภาพพระเป็นปกติมาวันนั้นหลังจากกลับจากโรงเรียนแล้วอาศัยความกตัญญูรู้คนไปกราบบิดามันดากล่าวาจาพเระวิดามันดาก็ให้พร คนที่มีความอัตโยโญรูค้คนเป็นอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักหลังจากนั้นรับทานอาหารตอนเย็นแล้วก็ตักน้ำลวดปักโอนดินเพราะถือว่าต้องการทํามาให้กินเป็นปกติเขาคนจะต้องทำต้องช่วยบิดามารดาทำเสร็จจากนั้นแล้วก็ทำการบ้านอาบน้ำเสร็จทำการบ้านเสร็จก็พักผ่อนดูวิหลักวิชาความรู้ที่จะเรียนในวันพรุ่งนี้ตามสมควร ถึงเวลาใกล้จะอนอนหรือเวลาจะประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้าไรก็วางอวสัอลุกขึ้นบูชาพระตั้งใจสมาทานกรรมฐานตามที่แม่สอนหลังจากนั้นปิดก็จับภาพพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าก็ไกด้ตามใจชอบเรีอกพระองค์ใดองค์หนึ่งปิดจับก็เห็นภาพพระสใสสะอาดเป็น,นกายฟิสต่น,นั้นไปเธอก็คิดว่าโลกได้จันทร์ไปเที่ยวมาแล้ว ขณะนี้เวลานี้ฝรั่งเขาไปเที่ยวโลกแปงคานกันโลกแปงคานอยู่ที่ไหนเธอไม่รู้จักให้ใครก็เชื่อดูคนก็เชื่อไม่ถูกทุกคนก็บอกว่าไม่รู้จักโลกแปงคานผู้ที่รู้จักจริงๆก็คือฝรั่งดังนั้นเมื่อฝรั่งรู้แต่คนไทยไม่รู้เวีอาจ,จะมีนคนรู้แต่เธอไม่ได้ถามคนรู้ ถามบิดามารดาท่านก็นบอกว่าท่านไม่เคยไปไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนเธอหมดหวังในการที่จะรู้จักโลกแจงขันก็นึกในใจว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าไม่รู้นั้นไม่มีแม่เคยบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญโยข้าไม่สัพพัญโูไปรู้ทุกอย่างรือรู้ทั้งหมด เรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่มีเธอก็นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าคือนึกถึงรพระพุทธเจ้าเองขอมาโปรดสงเคราะห์ก็ปลายกฏุพิภาพพระที่เธอเห็นก็แสดงว,ว่าฉันคือพระพุทธเจ้าตอนนี้ผู้ฟังก็ดีผู้อ่านก็ดีโปรดทราบว่าจะเป็นพุทธนิมิตไหนก็ตามให้เชื่อมันว่าคือแั่นคือพระและภาพที่เห็น ก็ไม่ใช่ป,ปัาาิเป็นา้าปาทานเป็นกำลังเขาปิดเป็นทิพย์ขรสมาธิทิเสะอาดเธอก็กราบรูปนั้นออกจากเอากายในออกจากกายเนื้อรูปร่างเขาฝ่องเนื้อปิงแก้วเครื่องประดับแพร่ฝ้ามรดเพชรทั้งตัวมีชันดามีรองเท้าเสร็จเก้งควาว่าแต่งตัวเหมือนนางฟ้าชั้นสูงเข้าไปกราบรูปพระพุทธเจ้า ถาม่านว่าดาวพระอังคารอยู่ไหนเจ้าข้าแต่ก็ตอจว่าตามฉันมาหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเพียเก้าวๆเดียวก็ถึงโลกแรงขันตัวเไยแม้แต่ตัวเล็กแต่ว่าการออกก่อนเพานี่ตัวไม่เล็กออกจะร่างเป็นเด็ดปรากฏว่าเป็นสาวก้าวตามพระพุทธเจ้าเพียงก้าวเดียวก็ปรากฏถึงโลกแรงขันตอนที่ถึงโลกแรงขังนก,ก,ขก็ยืนอยู่ห่างๆก่อน ฟังคาแนะนําก็ออก์สมเด็จพระจินวรคือพระพุทธเจ้าตามภาพกันนะแต่เขาบอกว่าโลกนี้คือโลกแปรงขานเธอก็มองดูโลกแรงขานเห็นไม่โตนักแต่การไปร่างกายเป็นทิศใหญ่โตกว่าโลกแรงขานเยี่ยงห่างท้งทชี้ดูว่าโลกแรงขานนี้มีสภาพกลมแต่ก็ไม่ใหญ่โตก่าโลกมนุษย์ไทยนัก ความจริงใหญ่กว่าโลกมนุษย์แต่ใหญ่ไม่มากไม่เหมือนดาวหโลกหรือรหัสที่ใหญ่โตมากที่ยืนมาอยู่ขา้างหน้าโนมองแล้วใหญ่โตมากอยู่ขา้างหน้าแต่เราก็โลกเหื่องคานี้ดูให้ดีเห็นว่าข้างด้านบนที่เรียกว่าดัานเหนือแต่ความจริงด้านบนโลกแหร่งคานีสภาพมีลูกขังตั้งอยู่ัว เป็นมุมแหลมนิดหน่อยคือว่าเป็นมุมเรียกว่ามุมเรียก็ได้เป็บ่องทีเดียวเป็นมุมแหลมนนิดนแต่ว่าด้านบนตั้นนิดต่อคล้ายกับลูกลูกจันคนน้อยนลูกจันก็เบนตั้ตนๆหมายความมุมบนถูกตัดนิดต่อยแต่ว่าไม่ไปเรณงกว้างตอนกลาวรู้สึกจะเปงนึกเป็นแอ่งลงไปด้านล่างจะไปหาจุดกลางก็ไม่ว่ากลางโบ ổ. แต่ตอนกลางหรือตอนด้านบนขลุกขลักรัางคา,านีมองดูแล้วค,คล้ายๆจะมีน้ำแข็งน้ำแข็งนี่แน่น้ำไหลก็พอมีรวมกันว่าโลกรังคานีมีความชุ่มชื่นจากน้ำเห็นจะมากกว่าโลกกระจั์โลกกระจั์กลมบองมองแล้วไม่เห็นน้ำชัดมีเมือนกันความชุ่มชื้นมี แต่จะมีทะเลแล้วมีแม่น้ําก็ไม่สะาดเธอบอกว่าไปเธอไม่ได้สนใจแต่ว่าในนิทานตรงนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสนใจเรื่องที่นักพิาศ์เขายัางไม่พูดเรื่องโลกร้าโลกแกล้งคานก็ดีความแก่งข้งโลกแกล้งคานแก่งกว่าโลกมนุษย์และแก่งกว่าโลกประจันมีความรู้สึกเหมือนกัหินแข็งจัดแต่มองไปจริงๆ โลกแรงคานมีพิษมีสงมากเพราะว่าแต่ในจุดของโลกแรงคานมีรังสีปลุ่พุ่งกระมาตอลอดทั้งโลกบางจุดที่มีกรรมฐานมากก็มีสภาพเป็นไฟเนี่ยไอขึ้นโสงแล้วก็เป็นโคลนเดือดก็ดแสดงว่าภายในโลกแรงคานนี้มีน้ำเป็นโคนเดือด มองมองดูแล้วก็แค่ไปไอซิแลนด์คือในประเทศไีซิแลน,นด์ก็มีคนเดือดมองในโลกแห่งคานก็มีคนเดือด,ด,อดต่เเรือดเพียบก็ไอซิแลนด์รู้สึกว่าโลกแห่งคานจะเดือดมากกว่าแต่แสความร้อนลูกไฟ,ฟพฟยพุ่งของสูงกว่าแต่แสน้ำที่พุ่งขึนมามีบริเวณกว้างกว่าและก็สูงกว่ามากแกวะาที่จะลอยลงมีน้อย เลยลมาเลยลมานิดห่อยก็พุ่งขึ้นไปนีแ่แสดงว่าภายในโลกแรงคานนี่มีความร้อนมากมองทั่วๆไปนะตอนนี้เธอก็มาเย็นอยู่กลางโลกแรงคานกันบุมบ๋มๆขึ้นไปโลกแรงนคานแล้วมองดูทั่วๆไปมีสภาพแกร่งมากเป็นหินแข็งแข็งก็โลกวัจญามากแต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งมีอยู่ว่าโลกสองโลกรู้สึกว่าจนจริงๆ เือโลกแฝงใจก็ดีโลกแฝงขันก็ดีจนสิ่งที่มีชีวิตจนต้นไม้จนผู้คนทั้งหลายจนบ้านจนเรือนเพราอกายพลาก็เป็นโลกสองโลกนี้เป็นโลกหัวโลนทั้งหมดสิ่งที่มีชีวิตจะมีหรือไม่มีก็ไม่ทราบมองไปทั่วโลกก็ยังไม่มองเห็นสิ่งที่มีชีวิตนี่ถ้าหาว่าคนฟังและคนอ่าน จะถามว่าตัวนิดหนึ่งยืนจุดเดียวจะเห็นโลกทั้งโลกไปยังไงก็เกิดองซาบนิทานเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนิทานใน่าวทึงความเป็นทิพย์ร่างกายของความเป็นทิพย์มันใหญ่โตมากสายตาที่เป็นทิพย์ก็ยาวมากสามารถเห็นโลกทั้งโลกได้ทันทีทันใดมองไปด้วยตาเป็นทิพย์เธอก็เห็นสิ่งที่มีชีวิต มองไปทีดูทะเลและแม่น้ำก็นึกแปลกใจว่าแม่น้ำก็ดีทะเลก็อยู่อยู่ตอนต่ำเขาโลกแรงขันแต่น้ำก็ยังติดโลกไม่น้ำม่ยกหล่นลงมาพังมันน่าจะหกไปหมดแต่น้ำก็ไม่หกมีน้ำใสสะอาดแล้วก็รู้สึกว่าใหญ่โตมากกระแสทานน้ำจากแป่น้ำก็มีมาก เตัวความระเบ้องล่างของโลกแรงขันมีแม่น้ํามีทะเล <c oughs> แต่ก็จะมีปลาแลยไม่ไม่สนใจย้อนกลับมาที่เดิมมองดูไปรอบๆว่าโลกแรงขันไม่มีอะไรน่าดูบ้างมองดูจุดที่เท้าเย็นอยู่ก็กลายกดไว่จุดนี้มีน้ำแข็งหนาตอนเป็นบริเวณกว้างมาก แสดงว่าด้านนี้หนาวจัดก,การไปอยู่ที่นั่นไม่รู้สึกว่าหนาวเพราะแม่ดาวเนยไม่ดไมด,ด้กระโดดม่ดาวหนังไปเอาแต่ร่างกายที่เป็นลมไปคือกายทิศหนาวก็ไม่เป็นมองดูไปโดยที่หนึ่งว่าจุดไหนเขาโลกแรงขานจะมีประโยชน์กับการชมบ้างใช้จิตใจสะอาดลงไปนิดหนึ่ง นึกถึงบาร,รมีขูดเจ้าเป็นสําคัญว่าสิ่งใดที่ปรากฏที่นี้นั้นที่มีอยู่ก็ปรากฏชัดเจนแจ่มใสวิถฐานที่บาร,รมีโอค้คนจะอจ่ำใจอย่างนี้ก็ปรากฏจิตใสขึ้นมองทุกอย่างชัดเธอก็ทราบว่าโลกแร้ขนันมีรังสีมากคือมีไอขึ้นโทษทุกทิศ ไอ้ระเพทนี้จะมองในตาเปล่าไม่เห็นไม่เหมือนไอน้าร้อนน้ำา้ีนต้มเดือดหรือไอเกิดขึ้นเราสามารถมองด้ในตาเปล่าไอประเพื่อนี้พุ่งออกจากโลกแรงคานทั่วตัวแต่ว่ามองในตาเนื้อไม่เห็นถ้าตาทิพย์หยาบก,ก็ไม่เห็นตอนที่ขานซ้ำอนกทีขอบารมีพระพุทธเจ้าเห็นชัดเจนมากก็เล็กในใจว่าเราสีนี้มากอย่างนี้ จุดไหนที่มีความสำคัญอย่างไหนจะมีประโยชน์อะไรบ้างเธอก็มองไปจุดหนึ่งเห็ือนเป็นหินสีขาวสะอาดแล้วาขาวอย่างหินไม่ใช่ขาวอย่างแก้วเป็นบริเวณหินขาวสะอาดที่เบื้องหน้าเองลึกลงไปข้างล่างปรากฏว่าเป็นหินสีดำมีบริเวณกว้างมาก แล้วก็ลึกมากจำนวนมากลือเกินหินประเภทนี้นแร่คอาเพียงไม่ใช่หินแล้วข้างล่างมันเป็นแร่ด้เหินไปนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคนเล่เาก็เข้าใจว่าเป็นหินเหมือนกันเพราะว่าเป็นแร่แร่ประเภทนี้มีความแข็งถ้าจาัดว่าเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กที่แข็งมากทนต่อการเสียดสีทนต่อความร้อนทนต่อการกระทก,กระทั่งแล้วก็ดำเป็นมันแป๊ รู้สึกว่า,าคล้ายจะเป็นแร่เหล็กไหลจะไม่ใช่เหล็กไหลแ,แต่แข็งจัดความรู้สึกแต่ความเป็นทิพย์ของจุลไรอาศัยบรารมีพระเจ้าเป็นพื้นฐานก็ทราบว่าแร่ประเภทนี้ที่ในโลกมนุษย์ไม่มีที่จะเป็นแร่หินที่มีความขแข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างนี้ไม่มีถ้ามนุษย์ได้ไป จะมีประโยชน์ใหญ่จากการสร้างเระยรแล้วผันอากาศผัดหลังสีต่างๆจะมีประโยชน์มากแต่ว่าอันตรายของหลังสีในตอนนี้ไม่มากนะักตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามนุษย์เก่งไปแต่ว่าถ้าไปตวเหล่าอย่างไม่มีความรู้ไม่มีการป้องกันหลังสีกนสมัยความวาตายแน่แต่จะค่อยๆตายช้าๆ ข้าเข้าไประยะแรกจะเกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นคือเพลียเลือดจะค่อยๆแห้งไปเรน้อยน้อยๆอ,อากาศหายใจจะไม่พอในที่สุดก็ไม่สามารถจะกระดิกกระเดียดตัวได้ตายเนยนผู้ที่จะไปที่นี้ได้ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้มีความสามารถและก็มีทางป้องกันรางสีได้เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่ขอพูดมาก เขาไม่มีความรู้หลังจากนั้นเธอขอบาร,รมีอมตะจะจอมกลดูต่อไปแล้วก็อยากไปโดยไม่ต้องเดินไปด้วยกายทิพย์ไม่ต้องเดินไกลไแสงไกลแอร์ปั๊บเดียวก็ถึงก้าวออกไปทางด้านท่าเทียบกบมนุษยสโลกทางด้านทิศตะวันตกเทียบกับเมือมนุษย์สนะโลกมนุษย์ในด้านทิศตะวันตกนี้ไกลจากบริเวณนั้นถ้าเปลือบเทียบกับมนุษย์คือหมดขอบเคก็แล่นเลย ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบไม้ไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนิดนิดตอนนี้เห็นดินสีแดงแต่แดงก็กค่ดินสุกไม่ใช่แดงสีเรดนกมองลงไปแล้วในที่นี้มีทองแดงมากทองแดงเป็นทองธรรมชาติเกิดเจอแร่ชนิดหนึ่งที่สัมผัสกับกระแสดินจรินกัน แล้วกลายเป็นทองแดงทองแดงก็มีสภาพสวยสดง,งามมากสีสวยมากบริเวณก็กว้างตอนนี้ขยับข็้นไปทางทิศเหนือเห็นสิ่งขาวโพลนอยู่ข้างหน้าสิ่งขาวโพลนเป็นตบกายพืชแต่เป็นตบกายแว,แว,แว๊บๆแล้วก็นั้นเหลกขาวที่สะอาดมองบริเวณแล้ว,ลวคิดว่าเป็นส,นสัสสีแต่ความจริงไม่ใช่ มองไปทีลูกจะก็เป็นทองขาวทองขาวในโลกระอังคารนี้มีปริมาณมากแล้วก็ไม่เคยถูกทาลายทุกอย่างที่ผ่านมาไม่มีเรื่องอะไรันถูกทาลายน่าชื่นดายที่คนในโลกมนุษย์ไม่ว่าโลกสีจมโูล่ไม่เรื่องโลกจมโูถ้ามาในที่ไม่ไห้เสี่งทั้งหลายแล้วนี้คุณจะขุดถูกขุดแบ่งลงไปมาก โดยบริเวณทองขาวรู้สึกสวยมีความแข็งมากบริเวณเลึกบองไปแล้วก็รู้สึกว่าเป็นของธรมธรมดาธรรมดาเมื่อจิตใจเป็นทิพย์แรงกายเป็นทิพย์ก็ไม่อยากได้อะไรเห็น,นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของหยากด้านเหนือมาจังใกล้ค่อนพิจิตวันออกตลอดเทียงเหนือในช่วงนี้รู้สึกว่ามีแต่กว่วไม่สภาพปกติมากแล้วก็มีราสีขึ้นสูงมาก ราศีซึ่งเข้มงขนหนาจัดมีกำลังแรงสูงเป็นบริเวณล,ล,ลานตะโกนลานใหญ่แล้วก็ลึกมากมีความรู้สึกว่าที่ไหนไมีตะลัวในโลกันนี้ก็ถือว่าที่นั่นมีย,ย,มยูเรเนียมแร่ยูเรเนียมแร่ยูเรเนียมมันแปลว่าอะไรเนะเาะก็ไม่รู้เหมือนกันพูดตมเขาพูดก็ถือว่าที่ไหนไมีตะลัว ที่ด้งก็มีแร่ที่มีรังสีร้อนจัดร้อนจัดียกว่าเย็นจัดก็ตามเถอะมีรังสีร้อนจัดก็แล้วกันสามารถเผาผลนุกเส่นทุกอย่างให้บดายไปได้ด้ยพลิกตาเดียวคือว่าร,รังสีเของแร่ประเภทนี้มองไปทีเห็นแร่ก้อนใหญ่มันมีปริมาณมากเปอร์เซ็นต์สูงถ้าจะเทียบกับโลกมนุษย์ที่จะไหลยอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าโลกมนุษ ยูเรกเนียมนแ้วเพื่นี่ร้อยเปอร์เซ็น์ถ้าเทียบกับโลกแรกใครก็ต้องเป็นสองสามพันเปอร์เซ็นมีความแข่งมีความแรงมากแต่มาลึกถึงองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเมื่อพระองค์ทรงแปลกฎสมเด็จพระรหัสุคติตรัสว่าเขาไม่ได้นี้แร่อยู่เรีย,นนรยเนีม่นมคือว่าเอาอย่างนี้นอะไรกันคนไทยพูดภาษาไทย หรือว่าเป็นแร่ที่มีกำลังหลังสีสูงมากเรืเ่องเก่ยในการขับเคลื่อนถ้าใช้เป็นเชื้อเพลงิงจะเป็นกำลังการขับเคลื่อนของยานพาหนะจะม,มีความเร็วสูงกว่าการใช้น้ำมันที่ชาวโลกมนุษย์ใช้กันหลายพันเท่าเพราะ่อมีความแรงและมีความเร็วสูงกว่าหลายพันเท่า แต่ว่าผู้นำไปใช้ต้องฉลาดเรารู้จักกัดรู้เัิรู้จักกัดเรจ่เล็กกับ,บลังเขาแรกประเภทนี้ใช้ตะลังตามสองวรแรกประเภทนี้มองดูผิวผิวผิวภายนอกรู้สึกว่าเป็นผิวเขาขาวมัวมัวก้อนก็มาใหญ่ตัวนักก้อนเล็กก็มีก้อนใหญ่ก็มี แต่เสียงท่านบอกว่าแก้วประเภทนี้ที่นําท่านนาไปสกัดเรียกว่าไล่เคี่ยวให้หมดเจะเป็นแก้วที่มีสีใสจัดเหมือนแก้ววันตะวันตาใสามากเป็นไิเศษแลบประเภทนี้ในจัก,กรวามลมนุษย์ในโลกชมพูยังไม่มีคำว่านนโลกชมพูหมายความโลกมนุษย์ที่เรายอยู่วันนี้ยังไม่มีมีกาลังสวงมาก ริมาณก็สงัดมีปริมาณเยอะในที่สุดก,ก็มองไปมองมาปริมาณของแร่ประเภทนี้ปรากฏว่ามีเป็นจุดๆดขงโลกร่างคานไม่ได้มีจุดเดียวทองแดงก็เหมือนกันทองขาวก็เหมือนกันแลวก็เงินก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีเฉพาะจุดใดจุดหนึง่งที่เพราะมีมากหลายๆจุดมองดูทั่วโลกมีเยอะ อย่านนี้ถ้าสลั่งไปได้สามารถจะซักสินที่มีค่ามาสารมาใช้โดยมากไม่ขาดทุนเธอจะลงทุนรักี่ล้านล้านเหรียญไม่สําคัญไม่ขาดทุนแน่ก็เรื่ความว่าเดินดูทั่วกก็สนใจแร่ประเภทนี้มากคิดว่ายดยานต่างๆในประเทศของเราเราต้องซื้อน้ำมันเขาใช้สตังก็มก่จะมี เพื่อทีก็เสียสตางค์ยมากและก็ต่อซื้อกันเรื่อยๆั้มันในประเทศเราก็ขึ้นมายังไม่พอใช้สมมติว่าถ้าได้แร่ประเภศนี้ไปใช้ก็เยืยวยาภานะก็จะเกิดประโยชน์มากเธอก็นึกถามอง,องสมเต็จพระพู้พมีประภาคความจริงนึกในใจก็เห็นภาพถามภาพกั่นจะเกิดการรบกวน,กน,กน,นยากจะทซาตามความจริง แม่แรกแบบนี้สมมติว่าได้ไปสัดหนึ่งกิโลนับน้ำหนักหนึ่งกิโลในประเทศไทยในโรถคนรุธรรมดาเป็นแร,ทรกที่จะกันแล้วมีแน่แร่ล้วนไม่มีขี้ใช้เป็นพลังพลังขับเคลื่อนหนึ่งกิโลนี่จะใช้ได้กี่ชั่วโมงก็มีความรู้สึกกามีเสียงตอบเสียงที่ไพเราะนิ่งนวล ไม่ใหญ่ไม่เล็กมีกังวลไปเราะมากก็แต่ว่าได้ได้ไปหนึ่งกิโลเป็นแรนกถึงเมตรจบแล้วจะใช้กำลังขับเคลื่อนใช้วเวลานานเกินกว่าสามสิบปีสามสิบปีนี่ยังไม่หมดกำลังจะลดไปยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซนใช้ไปถึงหกสิบปีก็ยังไม่หมดถ้าจะมหมดจริงๆกำลังเข้าองมันจะต้องใช้ประมาณแปดสิบปีเสร็ แ้าจะกําลังขับเพื่อนจะใช้เร็วมากมองไปดูอีกทีก็รู้สึกว่าแร่ประเภทนี้มีรอยถกขดเดินไปลอวมีรอยถกขดรอยโบลงไปหมอนก้เสียงใดที่ต้องถกขดึ้นมามองไปรอบๆบ,บริเวณเห็นมีสภาพมนันเต้นแนว่าโรงงานเล็กๆอยู่ที่นั่นมีเครื่องมือที่เป็นเหล็กมีความแข็ง ว่ายังรายอยู่มากมายเธอก็สงสัยว่าขมือทั้งหลายเ่านม้มีได้อย่างไงทั้งทั้งที่โลกนี้ไม่มีเงินดดรดอรันดาลูกหลานทุกคนโปรดทราบ